สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหวยฮานอยจ้าแยกน้อยจ้าน้อยรอบปกติของเฮาเนาะมีน้อยพิเศษน้อยปกติตามด้วยน้อย วี ไอ พี จ้าแนวทางวันศุกร์วันที่เก้าอ่าวันที่ห้าจ้าเดือนเก้าเบิ่งอ่านตัวเลขให้อ่านตัวหลังสิมาใส่หน้าอ่านตัวหน้าก็สิมาใส่ตัวท้ายช่วงนี้ตาลายจะสายตาเอียงแล้วล่ะคำนวณแนวทางหลาย วันที่ห้าเดือนเก้าจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผลคนที่สี่ <coughs> หน่วยรอบพิเศษใจไฮเดนแปดกับหก พ้นจ้า เก้าเก้าเจ็ดล่างเก้าศูนย์ปาดโทเก้าบนเก้าล่างกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับเก้าศูนย์กับซองเด้งเนาะเฉพาะกิจแล้วก็มาออกพิเศษอีกเบิ่งช่วงนี้ประหยัดตัวเลขครับ หาถือว่าพลาดไปเนาะ ของเฮามีหกเจ็ดเข้ามาเก้าเจ็ดเบิ่งกับหัวได้อีก สำหรับน้อยรอบปกติจะให้เด่นสามกับศูนย์พ้นจากเก้าสี่สามล่างเก้าสองโอ้โหเก้าเดินอีก็เดินดีอีหลีจ้ะมื้อนี้ สำหรับสามสี่สามบนปกติของเฮามีสามสี่จะโตกับเขาตัวเน้นเด้อจ้า เด่นสามมา วี ไอ พี จ้า สามกับเก้าพ้นจากหกสองห้าล่างหนึ่งแปดอันนี้พลาดไปเนาะของเฮามีเก้าหนึ่งเข้ามาหนึ่งแปด สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ให้สามมาหนึ่งจ้ะสำหรับแนวทางของเฮาจ้ะวันที่ห้าตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับรับ <coughs> อืมคอไปอย่างเนาะ เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะ รุ่นต่อน้อยพิเศษมื้อนี้เลขเด่นนี่ให้เด่นหกกับ เก้าจ้า <coughs> จับคู่หก เจ็ด โอ้เปลี่ยนปากกาคนด้วยจะเอาปากกามาพิดสีมันสีจางๆว่าอยู่คือสีจางแท้ สำหรับเด่นเก้าจ้ะ หน่วยรอบปกติเด่นสองและสี่ สี่เจ็ด น้อยรอบ วี ไอ พี จะให้เด่นหนึ่งและสอง สองโซนจะสองน้อยเนี่ย สำหรับเด่นสอง สาม สอง สี่ ตัวเน้นจ้า น้อยรอบ วี ไอ พี มื้อนี้เน้นสองสาม สองห้า หนึ่ง สาม หนึ่งห้า สี่ห้า สี่ สาม สองห้า สองหก เก้าหนึ่ง เก้าสาม หกเก้า หกศูนย์ โอเคเรียบร้อยจะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้ก็ค่อยมาปังๆเด้งๆละค่ะเนาะฮานอยลงให้สองสูตรจะมัดรวมกับแยกน้อยจะถ้าบ่มักแยกน้อยก็มีมัดรวมให้รับชมจ้าสองสูตรเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะหรือว่า มักสูตรใดตามสูตรนั่นจะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีจ้า